สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้คุณย่าจะพามาแกงหน่อไม้ ใส่ผักนะคะ ผักของเราก็จะมี ผักหวานนะคะ ผักหวานนี่ก็เป็นอาหาร สมุนไพรนะคะ โภชนาการสูง เป็นแหล่งของวิตามิน ช่วยบำรุงสายตาสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ บวบนะคะ บวบงูใช่ไหมบวบงูนี่ก็มีสรรพคุณนะคะทำให้เลือดไหลเวียนช่วยบำรุงธาตุในร่างกายใยบวบ เป็นอาหารบำรุง ดับ พิษร้อนในร่างกายได้ค่ะ <coughs> เห็ดเข็มทองนะคะ ช่วยกระตุ้นการทำงาน ระบบเผาผลาญในร่างกายของเรา เห็ดเข็มทองช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย กระตุ้นระบบขับถ่ายได้ดีนะคะ ชะอมนี่ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ไป search ดูตาม Google ได้เลยค่ะ ก็มีดอกกระเจียวนะคะ มีดอกกระเจียวเหลืออยู่ 4-5 ดอกแล้วก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ หน่อไม้นี่เราก็ต้มแล้วนะคะ แล้วก็ทุบบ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 ุบ นะคะ ทุบบุบบุบแบบนี้นะคะ ต้มไป4น้ำค่ะ ตอนนี้ไม่ขมแล้ว ประโยชน์ของหน่อไม้นะคะ เป็น อุดมไปด้วยธาตุสังกะสี ช่วยซ่อมบำรุงเอนไซม์และเซลล์ต่างๆ วิตามินซีช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ เราไม่ควรกินดิบๆนะคะ เพราะว่ามีสารไซยาไนด์ เราต้องต้มให้สุกก่อนค่ะ เครื่องของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีหอมแดง มีตะไคร้ มีพริกแค่นี้เองค่ะ แล้วก็มี อันนี้นะคะ ข้าวเบือนะคะ เป็นพืชสมุนไพรของเราทั้งนั้นเลยค่ะ หอมแดงนี่ก็จะช่วย ใครเป็นหวัดใครเป็นอะไร ตะไคร้นี่ค่ะ ก็ขับปัสสาวะ ได้ดีค่ะ สมุนไพรบ้านๆเราค่ะ เดี๋ยวไปตำเครื่องแกงก่อนนะคะ ตำพริกกับตะไคร้ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็ใส่ หอมแดงลงไปค่ะ ตำบุบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะกระเด็น จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ ที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ตำประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ไปแกงกันเลยค่ะ ใส่ข้าวเบือเครื่องที่เราตำไว้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราใส่หน่อไม้ลงไปก่อนเลยค่ะ อันนี้เราต้มแล้วนะคะ ต้มสีน้ำเลยค่ะ ความขมความขื่นก็ออกไปหมดแล้วแหละ หน่อไม้นี่เราไม่ควรกินดิบนะคะ เพราะจะมีสารไซยาไนด์อยู่ ไป search ดูเลยค่ะใน Google มีบอก จากนั้นก็ใส่บวบค่ะ ผักที่แข็งๆเราใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ เราจะมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ผงนัวค่ะ ผงนัวครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ เมื่อกี้บอกผงนัวนะ อันนี้ผงนัวเมื่อกี้รสดีค่ะ อย่างละครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สวก็พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้ายายม้วนได้ใช้แล้วนะคะ สั่งมาตั้งนานยังไม่ได้ใช้ น้ำปลาร้า ใส่ไป1ช้อนก่อนค่ะ ยอด ผัก กระเจียว พืชผักบ้านๆเรา เป็นยาทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง ต่อไปนี้ก็จะใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ชะอมค่ะ ผักหวานค่ะ ผักหวานนี่ไม่ต้องตัดเลยค่ะ เวลาเรากินเราก็ลวกกิน ผักหวานนี่หอมนะคะ เข้ากันกับชะอมเลยค่ะ เดี๋ยวคุณย่าชิมก่อนเนาะ อร่อยอร่อยค่ะ แต่อ่อนนัวไปหน่อยนะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึงค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปเลย แค่นี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ ใส่ผักเยอะๆ กินอาหารให้เป็นยาค่ะ อาหารบ้านเราเป็นยาทั้งนั้น ผักหวาน เห็ด ล้วนแต่เป็นยาทั้งนั้นค่ะ หน่อไม้ กินให้เป็นยา เราต้องรู้ว่าจะทานแบบไหนนะคะ หาข้อมูลได้ใน Google ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ น่าทานไหมคะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สวหน่อยนะคะ เสิร์ฟจานใหญ่ๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ วันนี้ขอตัวจบคลิปไปก่อน สวัสดีค่ะ